สวัสดีครับ ผมน้องปลาวาฬชอบรีวิว วันนี้ผมจะมาแนะนำสายไฟที่เหมาะกับแผงโซล่าเซลล์นะครับ โดยทั่วไปนะครับ สายไฟที่เหมาะกับแผงโซล่าเซลล์ในบ้านเรานะครับ ที่นิยมใช้กันนะครับ จะเป็นสายไฟตัวนี้นะครับ นี่นะครับ PV1F นะครับ อันนี้ขนาดเบอร์นะครับ1คูณ4นะครับ อันนี้คือเบอร์4นะครับ จะนำกระแสได้ประมาณ 50 แอมป์นะครับ ทนกระแสได้นะครับ ประมาณ 50 แอมป์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขนาดเบอร์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ว่าทนกระแสได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคาเมตรละ 25 บาทนะครับ มาดูข้อดีเขาเลยนะครับ ข้อดีของเขานะครับ คือทนความร้อนได้สูงนะครับ เหมาะกับอยู่กับบนหลังคานะครับ นี่นะครับเพราะว่าเขาจะเป็นฉนวน2ชั้นนะครับ ชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นในนะครับ แล้วก็เส้นลวดนะครับนำไฟได้ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ สายไฟสำหรับแผงโซล่าเซลล์โดยตรงนะครับ จะนำกระแสได้ดีนะครับ แล้วก็ทนความร้อนได้สูงนะครับ ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ